คำว่ารั้วของชาติฟังแล้วคือกำแพงอันยิ่งใหญ่ อดีตนักรบไทยปกป้องมาแล้วยาวนาน เป็นกำแพงเขตป้องกันศัตรูรุกรานปกป้องมาถึงลูกหลาน ผลงานบรรพบุรุษไทย ประวัติศาสตร์นักรบกล้าประกาศเอาไว้ บรรพบุรุษของไทยแลกเอาไว้ในเลือดทั้งน้ำตา สูญเสียคนดีพี่กายหลายท่านผ่านมา หวนคิดสักนิดเถิดนะอย่าให้ตรานาว่าเนรคุณ ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก เพราะมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและแผ่นดินไทย ต้องการความสุขมีครอบครัวเหมือนดังใครๆเป็นหน้าที่ต้องไป รับใช้ชาติเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก ฟ้าสูงน้ำลึกแผ่นดินภูเขากว้างใหญ่ ไม่อาจเปรียบปานทหารผ่านศึกนักรบของไทย บรรพบุรุษสร้างไว้ จารึกในใจ นักรบไทยทุกคน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก เพราะมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและแผ่นดินไทย ต้องการความสุขมีครอบครัวเหมือนดังใครๆเป็นหน้าที่ต้องไป รับใช้ชาติเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก ฟ้าสูงน้ำลึกแผ่นดินภูเขากว้างใหญ่ ไม่อาจเปรียบปานทหารผ่านศึกนักรบของไทย บรรพบุรุษสร้างไว้ จารึกในใจ นักรบไทยทุกผู้
เสียงเอ่ย และคันได้ยินแล้วสมแค่ปากทรงฝากนำส่งพระเจ้าไปหาเท่าที่ผู้ตาย และทั้งแค่ไม่เสียดายทั้งปราสาทเจ้ามุ่งเหลืองเหลียวเมืองเมืองใส ส่งไปถึงเจ้า ยังมามาเอาแล้วสุขนำสนองสม อุ่นอุ่นก็เกลือน้องห้องเฮียงที่อานพวกลูกหลานอยู่พี่ให้พอแต่ความสุข สุขทั้งกายทั้งใจโรคภัยก็มาตองแล้วส่วนเงินทองให้ไหลเข้าไหลมาโฮม คือน้ำตา สาธุเด้อ ให้คุณแม่ สาธุ ยามเดินพันละโลกแล้ววิมานแก้ว อยู่เสมอ เด้อคุณยาย โอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ย ละนา สาธุเด้อค่ะดวงวิญญาณของสิบเอกอมรินทร์ผาสุขผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ว่าจำนวนค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเอากองบุญกองกุศลตอนนี้ขอไทยขอถอนนำเจ้ากรรมนายเวรให้ดวงวิญญาณได้กลับมารับเอากองบุญกองกุศลนะคะหากว่าตอนนี้ดวงวิญญาณของท่านอยู่ในที่ทุกข์สาธุเด้อค่ะขอให้พ้นจากทุกข์หากว่าตอนนี้ดวงวิญญาณท่านสุขอยู่แล้วสาธุเด้อค่ะขอให้สุขยิ่งขึ้นไปกลับเกิดชาติที่จริงขอให้ดวงวิญญาณของสิบเอกอมรินทร์ผาสุกได้กลับมาเกิดห้องพ่อห้องแม่ห้องพี่ห้องน้องห้องญาติพี่น้องเด้อผู้ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบากถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก ประจำใจพวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติทหารเกียรติยศยามปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบ ไม่ปลดปลง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ ยามศึกรบปกป้องภัยผ่านอริพ่ายเราทหารแกล่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อทรนง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ น้อมใจคำนับ ด้วยเกล้าทหารผ่านศึก โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง